ท่านสุหลายพื้นที่ทั่วโลกรวมประเทศอาเซียน ถือเป็นเวทีในการหารือที่สำคัญเพื่อต่อสู้กับปัญหาการก่อถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญกระผมขอเปิดการประชุมหารือ
Before we finish with this opening ceremony, it is my
หมายให้มาเปิด การสัมมนานะฮะระหว่างทาง ข้าราชการฝ่ายไทยและข้าราชการฝ่ายมาเลเซีย นะโดยทางประเทศอเมริกาเนี่ยเขาเป็น เจ้าของโครงการนะฮะในเรื่องการป้องกันการก่อการร้าย ครับข้ามประเทศ
แนวแนวทางในการแก้ปัญหาตรงนี้เราเราระบุไว้กี่แนวทาง
ก็แนวทางเขาก็จะหัวข้อก็จะไปสัมมนากันในในเรื่องของน่าจะเป็นชั้นความลับนะฮะ ว่าว่าจะมีการแลกเปลี่ยนกันอย่างไรครับ
มันเป็นผลดียังไงกับกับไทยฮะในการประชุมร่วมใน
ก็เป็นผลดีในการป้องกันนะฮะของประชาคมโลกเลยนะฮะ ป้องกันการก่อการร้ายข้ามประเทศครับ
อันนี้คือเน้นไปที่จุดเฉพาะโดยเฉพาะชายแดนไทยมาเลเซียในการไทยยุทธศาสตร์
ใช่ฮะแต่แต่แต่นี้แต่แต่นี้มันเป็น ชายแดนเรากับมาเลเซียครับ
อือฮึเราเรามองเรื่องยุทธศาสตร์สำคัญยังไงระหว่างชายแดนไทยมาเลเซียในการป้องกันเรื่องการถ่ายจากบุคคลจากปลายทางต้นทาง
ครับ ก็ ส่วนใหญ่เหตุการณ์รุนแรงมันก็ไม่ได้เกิดในบ้านเรานะฮะ มันเกิดที่ ประเทศที่ติดกับชายแดนทางใต้ประเทศของบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นมาเลอินโด นะครับมันก็วางแนวทางในการป้องกันไม่ให้มันข้ามมา ครับ
ตรงนี้คือป้องกันในส่วนของการถ่ายโอนคนเพื่อที่จะไปต่อประเทศที่สามโดย
กองเกียรติยศ ทำความเคารพ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านพลเอกศรีวราห์ รังสิพราหมณกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทธรรมศักดิ์วิจารยะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตำรวจภูธรภาคแปดมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการแห่งชาติและคณะ ได้เดินทางมาประชุมมอบนโยบายให้แก่ ข้าราชการตำรวจในสังกัดและติดตามเร่งรัดคดีค้ามนุษย์ในพื้นที่ตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งทางบกเนี่ยทางเข้าทางเดียวนะฮะเรามีจุดตรวจถาวรอยู่ที่ด่านด่านตรวจท่าฉัตรไชยอันนี้ก็เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งของของจังหวัด ภูเก็ตแต่ว่าเส้นทางทางน้ำนั้นเรามีท่าเรืออยู่เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งท่าเรือส่วนใหญ่นั้นอยู่ทางด้านทิศตะวันออกซึ่งติดต่อกับทางจังหวัดพังงาซึ่งเป็นเป็นพื้นที่ที่มัน คลื่นลมไม่มีจังหวัดภูเก็ตเนี่ย ผมเชื่อว่าก็น่าจะเป็นเป้าหมายที่ทางศาลจังหวัดภาคใต้เขาพยายามจะขยายอิทธิพล นะเพื่ออาจจะเพื่อหวังผลทางการเมืองเพื่อจะ discredit รัฐบาลหรืออะไรก็ตามเพราะนั้นเนี่ยทางในส่วนของของภูเก็ตเองเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังในในในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะ
คดีค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปัจจุบันมีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบสาม คดี ซึ่งดำเนินการสอบสวนในชั้นพนักงานสอบสวนดำเนินการสอบสวนเสร็จสิ้นทั้ง ยี่สิบสาม คดีเรียบร้อยครับ
สำหรับสาเหตุของปัญหาเกิดจากบริษัทบารอนนะครับ มาซื้อที่ดิน
มันใช้ไม่ได้เพราะในกฎหมายเขาบอกต้องทำประโยชน์ก่อนปีเก้าเจ็ด เขาไม่ได้บอกว่าตายก่อนปีเก้าเจ็ดหรือไปฝังไว้ตรงนั้นก่อนปีเก้าเจ็ดนั่นแหละ นะแต่แล้ว แล้วคุณจะบอกเขามีปีไหนไม่ปีไหนไม่รู้เดี๋ยวแป๊บเดียวแปลภาพแป๊บเดียว เอานี่ส่งไปก็ซื้อภาพมาแปลกันเดี๋ยวก็รู้มันปีไหน
จับและค่าตอบแทนนะครับปีห้าแปด นะครับ ก็คือจะมีเงิน ให้คดีละ ห้าหมื่นคดีละแสนคดีละห้าหมื่นคดีสามหมื่นแล้วแต่กรณีนะครับเขาไปดูแล เรื่องที่สองระเบียบสำนักนายกนะครับ ว่าด้วยมาตรการการบริหารในการ ป้องกันเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอให้ ศึกษารายละเอียดโดยเฉพาะพฤติการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์
เศรษฐกิจและสังคมของประเทศ จากการสืบสวนหาข่าวของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง พบว่าผู้มีพฤติการกระทำความผิดตาม สิบหก มูลฐานความผิดของผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ และรับคำสั่งให้เข้าดำเนินการสืบสวนปราบปรามจับกุมดำเนินคดี
เปลี่ยนลำกล้องยัง แดงครับผมแดงมันก็ยิงได้
เปลี่ยนแปลงสภาพไปจากที่จดทะเบียนพรบวิทยุโทรคมนาคมตั้งใช้พรบอสวกรมาตราเจ็ดนี้ ทางวิทยุสื่อสาร
ไม่ส่ง
มามาตรวจตรวจดูเรือของกลางที่เกี่ยวกับค้ามนุษย์จำนวนยี่สิบแปดลำ
ตรงนี้ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตมีมีหน่วยพวกนี้มากน้อยขนาดไหน
ก็ยังคงมีอยู่ก็มากำชับให้เร่งรัดให้ไปดู
ยี่สิบแปดลำในครั้งนี้เป็นการขยายผลจากที่เคยจับกุมในครั้งก่อนๆหรือว่าเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็น
เป็นเครือข่ายกัน
อันนี้เป็นเครือข่ายของไทยมาเล
ยังยังช่วงนี้ยัง ขึ้นทะเบียนในระบบเฝ้าระวัง
ก็คือก่อนหน้านี้
ไม่มี
ไม่มีการแจ้งเตือน
ไม่มีข้อมูลครับ
ก็คือไม่ได้ติด
ไม่ไม่ได้ติดไม่ติดเป็นเฝ้าระวังว่าชีวิตติดครับ ครับครับครับ